ขอบคุณค่ะ
สวย
เฮ้
อุ้ย เดี๋ยว
ก๊อป
อันนี้มันคือจะกระถูกของ กระถูกของ
ลานสวัสดิการวัดปรางกู่ สวัสดีค่ะ กินอันนี้แบบเวียนหัว จ้า ขอโทรศัพท์หน่อยนะคะ จะได้ถ่ายรูป อ๋อ คุณแม่ไม่ถ่ายให้แต่น้องถ่าย เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่หน่อยเดี๋ยวจะไปทำนะเชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ คุณแม่เชิญเลยนะคะ คุณแม่มองโทรศัพท์นะคะ คุณแม่มองโทรศัพท์นะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ทันบ่เนาะเฮาสิบ่ได้เรียนอีกติ
มาเที่ยว สวนดอกไม้ดอกคอส
เพราะว่ามือมีเข้าแห่ง
มือมีเข้ามือนี้เขาต้องซอยกัน ประคองมือมิกบ่แม่นมือมิกประคองน้องได้มือนี่ อุ๋งอิ๋งเบิ่งเอาพอมอดเด้อ <laughs> ยังกะสิ อ่ะอ่ะ วันนี้บัตรหนึ่งร้อยบาทนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆนะคะมา
อ๋อลิตื่นยัง
ชมน้องอุ๋งอิ๋งได้นะคะ น่าจะท่านตื่นค่ะพ่อ วันนี้มีเด็กน้อยเมาชาเขียวนะคะ เมามัทฉะ อ๋อท้องว่างยังไม่ได้กินข้าว
มันมันมีคาเฟอีนอยู่ดิ
อ๋อ เราจะขี้แตกไหมถ้าเรากินมัทฉะ เพราะว่ามันดีท็อก เราอยากดูร้านเนี้ย มันยังไม่ตึ้งหรอกน้อย
ไปดูสิ ลองปล่อยดินิวมาปล่อย มีอะไรให้ดู ร้านเดิม
อ๋อร้านพี่ เพิ่นไปบ้านอีหล่าตัวนี้แม่นบ่วันหนองคูแม่นบ่งานกฐินอีหล่าไอ้ไปอ๋อนี่ไงตื่นแล้วคนดี สวัสดีค่ะ มื้อนั้นเพิ่นก็ไปงานบ้านหนองคู ได้ค่ะ ถ่ายได้จ้า
ใช่เคยจูแล้ว
เอ้า คนน้อยคือแต่สังแท้น้องคือแต่สังแท้เอ้ย มัดผมน่ารักชะ เหมือนใจต้องการเธอเป็นนิทานอ่านนะอ่าน เนี่ย
เจออีกแล้ว
โดนตกอีกแล้ว ด้วยวิญญาณและหัวใจ
ปวดเลย เส้นเขาเพียง
ฉันจะรักเธอนะ
มาแม่
รักจังเลย สถานใด
ตะกี้นะใช่ตะกี้ละตะกี้โอ้ยอยากได้ว่าใส่ตะกี้เห็นหมูใส่ว่าซั่น
เราอย่าไปอยู่ใกล้ เราอย่าไปอยู่ใกล้เพลงมาก เพราะว่าเพลงไม่เป็นพิษ เอ้ย ไม่เป็น ไม่เป็นมิตรกับเรา เออสนดอก ยามป่วยไข้สุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ รองเท้านวดบ่
ท่วมหัวหรอ
มันนวดอีหลีบ่
โบราณเนี่ยสิว่าอีกแล้ว
นวดแบบสกอร์สมัยก่อน
มันเป็น แต่ว่าสกอร์มันถือคิดค้นมาโดยอันนั้นเด้ค่ะ แต่ว่าอันนี้มัน
โอ้ส
อยู่ดีๆก็มีปุ่มขึ้นมา มันไม่รู้ว่าตรงจุดไหม
เออสกอร์มันยุคเก้าศูนย์เนี่ยผู้ใดมีสกอร์ใส่ได้กี่ยังเท่เลยเราก็เสีย
ยังไม่พร้อมค่ะ
เราก็เจ็บดี
ฟังมีเร็วๆสิซื้อให้
เหม็น
ลูกหนูสี่ขาเลยนะแม่ ฉันอยู่ตรงนี้และจะมีเพียงเธอทุกวินาที <laughs>
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ถ่ายในหนูเอาแต่เอาถ่ายรูปถ่ายนั่งเอา ไปไปเพื่อจะยางหวด พี่หมอนมันที่น่ารักตรงมูจะมี
มันตูมุติมีอยู่แต่ว่ามันเป็นของเด็กน้อยอ่ะ สวัสดีค่ะ เออน้อยยำยอ มันละมันละละละ
เพียวมาไหมครับ
พี่เพียวมาดึกๆค่ะ
ดึกๆเหรอ
แมนจ้ะ
เด้พอกันใช่
ได้เลยปาดพอกันใช้ก็ได้ใส่สุดรอเท สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคไหมนี่
ผ่านบอพอแต่งตัวผ่านบอ
อิงบลึงไหมใกล้วัดแน่สิแล้ว
พอแต่งตัวแบบแปลกลูกบ่ลึงเลย
ให้ให้น้องอุ๋งอิ๋งขายบัตรก่อนแล้วเปิดปฐมฤกษ์หน่อยเร็ว
อ่า ว้าว หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ บัตรเข้างานวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังมาท่านตอนนี้ก็ยังมาได้เด้อจ้า หนึ่งร้อยบาทจ้า ลูกสาวตัวจริงผิวงาม อยู่ในโทรศัพท์ทรงผู้ใหญ่อยู่ในโทรศัพท์ทรงอัน ผิวคำโตจริงผิวงามแห้งแมนจ้า